ชุมชนบ้านจานไหล ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จำนวนประชากร 600 คน จำนวนหลังคาเรือน 176 หลังคาเรือน ในปีพุทธศักราช 2411 บ้านจานไหลได้แยกตัวออกจากบ้านหนองไหลใหญ่ และตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านว่า บ้านจานสิงไคล แล้วได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่เรียกว่าบ้านจานไหลในปี พ.ศ. 2498 เครื่องมือ 7 ชิ้น ชิ้นที่ 1 แผนที่เดินดิน แผนที่เดินดินที่ตั้งบ้านจานไหล อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วยสถานที่สำคัญ วัด ชมรมผู้สูงอายุ เศรษฐกิจการเกษตรอาสา เขตพื้นที่บ้านจานไหลหมู่ที่ 4 มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,978 ไร่ แบ่งออกเป็นพื้นที่อยู่อาศัย 473 ไร่ และพื้นที่ทำการเกษตร 1,505 ไร่ เครื่องมือชิ้นที่ 2 ผังเครือญาติ โดยยกตัวอย่างผังเครือญาติของนายอนันต์ พูนเพิ่ม ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านจานไหล แต่งงานกับนางละออง มีบุตรด้วยกัน 3 คน คนแรก ชื่อนางสาวสิริประภัสสร แต่งงานกับนายสิริลักษณ์ดี มีบุตรด้วยกัน 3 คน คนแรกน้องแพรวา คนที่สองน้องเมษา คนที่สามน้องนาวา บุตรคนที่สองชื่อนายอาทิตย์ และบุตรคนที่สามชื่อนางสาวสุทธิดา เครื่องมือชิ้นที่ 3 โครงสร้างองค์กรชุมชน ประกอบด้วยองค์กรชุมชนแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ โดยมีผู้ใหญ่บ้านชื่อนายอนันต์ พูนเพิ่ม ในหมู่บ้านได้จัดตั้งองค์กรชุมชนแบ่งออกเป็น 9 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 กลุ่มอาสาพัฒนาชุมชน กลุ่มที่ 2 กลุ่มปรัชญาชาวบ้านด้านการเกษตร กลุ่มที่ 3 ปรัชญาชาวบ้านด้านหมอยา กลุ่มที่ 4 ชมรมสตรีผ้าถุง กลุ่มที่ 5 อาสาสมัครปศุสัตว์ กลุ่มที่ 6 อาสาสมัครเกษตร กลุ่มที่ 7 อปพร. กลุ่มที่ 8 อาสาสมัครสาธารณสุข และกลุ่มที่ 9 ชมรมผู้สูงอายุ เครื่องมือชิ้นที่ 4 ระบบสุขภาพชุมชน โดยครอบคลุมการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไป ด้านยา การรักษาพยาบาล ด้านบุคลากร จะมีด้านสาธารณสุข และด้านที่ผ่านการอบรม ด้านอาหาร สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เครื่องมือชิ้นที่ 5 ปฏิทินชุมชน ประกอบด้วยปฏิทินด้านเศรษฐกิจ และปฏิทินด้านวัฒนธรรม ปฏิทินด้านเศรษฐกิจ จะทำนาปีในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายน และจะเก็บเกี่ยวข้าวในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม จะกรีดยางพาราในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ และมากรีดอีกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม และในหมู่บ้านจะปลูกผักในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม แต่การค้าขายและรับจ้างทั่วไปจะทำตลอดทั้งปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม ปฏิทินด้านวัฒนธรรม ทำบุญขึ้นปีใหม่เดือนมกราคม บุญมหาชาติเดือนกุมภาพันธ์ บุญเลี้ยงปู่ตาเดือนมีนาคมและเดือนมิถุนายน บุญสงกรานต์เดือนเมษายน บุญบั้งไฟเดือนพฤษภาคม บุญเข้าพรรษาเดือนกรกฎาคม บุญข้าวประดับดิน เดือนสิงหาคม บุญข้าวสากเดือนกันยายน บุญออกพรรษาเดือนตุลาคม บุญกฐินและบุญลอยกระทง เดือนพฤศจิกายน และวันพ่อแห่งชาติเดือนธันวาคมค่ะ เครื่องมือชิ้นที่ 6 ประวัติศาสตร์ชุมชน ประวัติศาสตร์ชุมชนของบ้านจานไหลหมู่ที่ 4 ในปีพศ 2411 บ้านจานไหลได้แยกตัวออกจากบ้านหนองไหลใหญ่ และมาตั้งหมู่บ้านเป็นบ้านจานสิงไคล ผู้ใหญ่บ้านที่มาตั้งหมู่บ้านคนแรก คือนายพรหมมาสบายใจ โดยมีจำนวนหลังคาเรือน 17 หลังคาเรือน ในปีพศ 2498 จึงได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ โดยให้ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านจานไหล ซึ่งอยู่ในเขตหมู่บ้านนั้นเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ชื่อหนองสิงไคลและหนองจาน ชาวบ้านจึงเห็นพร้อมกันตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านจานไหล จนมาถึงปัจจุบันมีนายอนันต์พูนเพิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้าน เครื่องมือชิ้นที่ 7 ประวัติชีวิต โดยยกตัวอย่างประวัติชีวิตของนางวาสนาบุญสร้าง ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เกิดเมื่อวันที่ 24 เดือนตุลาคม พศ 2501 อายุ 61 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 14 บ้านจานไหล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วุฒิการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนบ้านหนองไหล และได้รับการศึกษาต่อที่ศูนย์การพัฒนานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ได้สมรสกับนายคำมนบุญสร้าง มีบุตรร่วมกัน2คน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกร อดีตจนถึงปัจจุบัน พศ 2525 เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข และในปี พศ 2554 ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอบต.และเป็นจิตอาสากลุ่มแม่บ้านทอผ้าค่ะ สถานการณ์การเจ็บป่วยในชุมชน พบว่าข้อมูลจากปีที่แล้ว 5 อันดับแรก อันดับที่ 1 การติดเชื้อทางเดินหายใจ อันดับที่ 2 ความดันโลหิตสูง อันดับที่ 3 เบาหวาน อันดับที่ 4 โรคอื่นๆของหลอดอาหาร และอันดับที่ 5 การเจ็บป่วยระบุเฉพาะอื่นๆ และผลจากการสำรวจด้วย Google Form 5 อันดับแรก อันดับที่ 1 ไม่มีโรค อันดับที่ 2 โรคความดันโลหิตสูง อันดับที่ 3 โรคอื่นๆ อันดับที่ 4 โรคเบาหวาน และอันดับที่ 5 โรคมะเร็งทั่วไป นักศึกษาจึงนำข้อมูลไปจัดลำดับความสำคัญของปัญหา เมื่อวันที่ 14 มกราคม พศ 2567 พบว่าโรคความดันโลหิตสูงเป็นอันดับที่ 1 ดังนั้นพวกเราจึงจัดโครงการการโภชนาการปลอดภัยห่างไกลความดันโลหิตสูงขึ้นมา กิจกรรมโครงการโภชนาการปลอดภัยห่างไกลความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้เรื่องโภชนาการที่ควรรับประทานเมนูอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็โภชนาการที่ควรหลีกเลี่ยง ภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันโลหิตสูง และการป้องกันความดันโลหิตสูงค่ะ และพวกเราจะมีการประเมินแบบสอบถามความรู้ก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการ และได้นำนวัตกรรมถุงบีบมือแก้มือชากลิ่นสมุนไพรมาใช้ วิธีการใช้นวัตกรรมถุงบีบแก้มือชากลิ่นสมุนไพร เริ่มจากเตรียมถุงบีบมือที่ทำเสร็จแล้วมาหนึ่งคู่ และใช้มือทั้งสองข้างบีบลูกบีบ เพื่อบรรเทาอาการมือชา และใช้มือทั้งสองข้างฝึกสมาธิ อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมของสมุนไพร เพื่อทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ใช้เวลาบีบประมาณ 5 นาที ในการดำเนินโครงการนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบความรู้ก่อนและหลังกิจกรรม ว่าประชาชนมีความรู้เพิ่มมากขึ้น โดยประชาชนหลังกิจกรรมมีความรู้ 96.88% และก่อนเข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ 68.75% ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดโครงการ มีคะแนนเฉลี่ย 4.66 พบว่าภาพรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดหรือว่าดีมากค่ะ และสุดท้ายนะคะ พวกเราขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชนในชุมชนบ้านจานไหล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไหลค่ะ
ปีน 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 ปีนหัว รู้สึกเตี้ยมากเลย